งาน
อ่ะครับทุกคนมาดูช้างงามครับ
ช้างงามช้างแฟร์ประจำปีพุทธศักราช
อ๋องายาวเลย
2567 ซึ่งนับได้ว่าเป็นการช่วยส่งเสริมและกระตุ้น
งายาวเลยฮะ
การท่องเที่ยวงานช้างแฟร์ของจังหวัดสุรินทร์ ผมขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการ ดำเนินงานทุกท่าน ที่ได้จัดงานในวันนี้ และก็กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวดช้างงาม
โอ้งายาวเลยครับเชือกเนี่ย
ที่ได้เสียสละเวลา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานประกวดช้างงามครับทุกคน
อันมีค่าของท่าน มาเป็นกรรมการ ในครั้งนี้
โอ้โห
และขอกราบขอบพระคุณ
อลังการมากครับผม
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
หายไปใส่
ที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดงานโครงการประกวดช้างงามจังหวัดสุรินทร์ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
โอ้
ครับขอขอบคุณท่านวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี
สวัสดีทุกท่านครับมาดูช้างงามครับทุกคน
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สำเนาสาวกูลรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์
นะฮะ ป๊อด ช้างเชือกนี้
คณะกรรมการผู้จัดงานนะครับโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตัดสินการประกวดช้างงามทุกท่าน
งายาวมาก ฮะ
ขึ้นบนเวทีเพื่อร่วม
ชื่อพายอะไรครับเนี่ย
ไปลิขสิทธิ์ครับ
บันทึกภาพกับท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ
พายเอกสิทธิ์อายุเท่าไหร่ละ
ไม่รู้นะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติใน
เหรอ อ๋อคิดว่าพี่เป็นควานเขา
เสียเท่าไหร่แล้วกี่
พายเอก
การประกวดช้างงามในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน
ปีแล้ว
อ๋อ 38 39
บันทึกภาพด้านบนเวที ครับ
โอ้ งาสวยมากเลยอ่ะ
เรียนเชิญท่านสมรสด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
38 39
อ๋อพายเอกสิทธิ์ครับทุกคน อายุ38นะครับ
ไปด้วยกันบ่อยอยู่จำไม่ได้
อ๋อ ไปด้วยกันบ่อยอยู่
เนี่ยน้ำมาอาบหมดทุกถังเลยไม่มีเหลือ
นี่ครับพายเอกสิทธิ์ครับมาประกวดช้างงาม โน่นอีกเชือกหนึ่ง งายาวเลย งายาวเลยป๊าดแต่ละเชือก โอ้โห นายเอกสิทธิ์นะฮะ โอ้โหเป็นงาอุ้มบาทโกง
หัวหน้าปักมีชื่อเสียงประกวดอีก บอกหัวหน้าปักไม่ได้มาให้ยกมาให้ยายกินเขาแล้วทำอะไร
อุ้มบาท งาอ้อมเลยนะ
ทำอะไรต้องให้กินข้าวเลยไม่ได้หัวหน้าปักอ่ะ
แต่งาใหญ่จริงๆอ่ะงาใหญ่ครับ เอกสิทธิ์
ก็ไม่รู้จักเขาเป็นยังศาสตร์
นี่ครับบรรยากาศ
ขอบคุณครับ
งานประกวดช้างงามครับเมืองสุรินทร์
และการประกวดช้างงามนะครับ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย
โอ้โห
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่ครับ หล่อๆทั้งนั้นเลยครับ
คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์และปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับการจัดการประกวด
โดยเฉพาะเอกสิทธิ์เนี่ย อายุ 38 นะฮะ คุณ
เพื่อเฟ้นหาช้างงามที่
ยุตากานะครับสวัสดีครับแม่น้องข้าวฟ่างสวัสดีครับผม
เป็นไปตามเกณฑ์ กติกาของการประกวดในวันนี้นะครับ
นี่ฮะ อลังการมาก
ต้องดูในเต็นท์เดี๋ยวอาจารย์ขาวขานชื่อ ตามหมายเลข1 2 3อาจารย์ขาวจะต้องดูสัดส่วนส่วนสัตว์ดูหูดูหางดูงวงดูงา ดูให้ไปถึงลูกตาของควาน และที่สำคัญเน้นความปลอดภัย ภัยที่ไม่เกี่ยวกับช้างนั่งเฉยๆดูความขลังและศักดิ์สิทธิ์เอาเชิญเชือกที่หนึ่ง พายอุ้มผาง อายุ39 ปีเดินออกมาโลก เดินช้าๆเลยเดี๋ยวอาจารย์มายืนตรงกลางเต็นท์ดนตรียังไม่ต้องเปิดครับเดี๋ยวมันจะดึง ประเด็นเพราะว่า ตอนนี้ภาพของเรากำลังถ่ายทอดสดออกสู่สายตาพี่น้องชาวไทย อาจารย์เลยขอเป็นทางการนิดนึง นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้านั่งนะลูกนะนักศึกษาหาเก้าอี้ให้พระคุณเจ้านั่ง มายืนตรงกลางลูก พายอุ้มผางอายุ39 ปีสูง2 เมตร 80 เซนน้ำหนัก 4,700 กิโล ควบคุมโดยนายหยุดลูกหยุดหยุดยังไม่ต้องหมุนหยุดจึ๊ก หยุดเฉยๆควบคุมขี่โดยนายกิตติพงษ์พวงสวัสดิ์ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ กรรมการนั่งให้เรียบร้อยยืนนิ่ง อ้าวหันหน้ามาตามคณะกรรมการกลางหู ให้หูกลาง ไปด้านซ้าย หางปัดปอก อาจารย์ขาวไม่ได้เป็นกรรมการตัดสินจะชี้นำขอเชิญคุณหมอปรีชา เอาซ้ายหัน ปากหวานตาสวย นาธิคุณนะครับที่ ได้รับถ้วยพระราชทานดังนั้นอีกไม่กี่นาที เป็นถ้วยประธาน
นี่ครับ
จากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอีกไม่กี่นาทีครับเจ้าหน้าที่จะประกาศผล
เอามาโชว์ มาดูกันว่าเชือกไหนจะได้ รางวัลช้างงามนะ อาจารย์ขาวตลกดี นะฮะแกเป็นคนตลกครับ
คะแนนนี้ถือว่าเป็นสมานฉันท์นะครับ เป็น ในสายตาเซียนช้างระดับ ประเทศทั้งนั้นถึงเห็นช้างมาตลอดดังนั้นคะแนนอาจจะแตกต่างเหลื่อมล้ำเล็กน้อย เราสามารถซักถามแต่พ่อแก้วฐานะเป็นประธานการตัดสินใจก็บอกว่าขอบใจและก็ให้กำลังใจทุกคนปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็จะมีปีต่อๆไปแล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่รางวัลนี้ก็ขอให้ไปเทิดทูนตั้งไว้บนที่สูงนำเป็นเครดิตติดข้างรถได้นะครับ ข้างรถหมายถึงรถขนส่งนะไม่ใช่ไปติดรถอะไรไปทั่วอันนี้แซวเล่น
เรียกไม่ถูกเลยสวยๆตลอดทั้งนั้นใช่ครับผม
ตอนนี้ พันลงได้ขี่จักรยานไปถึงเซเว่นเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะกลับมาไม่อีกนาน ครู ที่นี่เขาไม่แจกน้ำเพิ่มเหรอ
นี่ฮะ พายสุนทร
ผมชอบอาจารย์มหาลัยนี้ดีมากเลยใส่เสื้อเหมือนกันมาเล่นโทรศัพท์นึกว่าช่วยบวกเลขเปล่าฉันเล่นเกมแคนดี้อยู่
ช้างผู้เข้าประกวดทุกเชือกนะครับเราจะดู วัชลักษณ์ต่างๆตามที่กติกาเงื่อนไขกำหนดไว้
มาดูกันครับแต่ละเชือกก็
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพิจารณาในรายละเอียด
เท่า ที่ผมดูนู้นนะฮะ
แล้วเราก็จะดู
งายาวๆด้านโน้นอ่ะ
จุดด้อย
ตัวที่
ต่างๆแต่จุดด้อยเนี่ยนะฮะเราไม่พูด
เนี่ย ข้างจากคนเสื้อสีเหลืองเนี่ย แล้วก็เชือกที่
เรารู้แต่กรรมการนะครับแล้วก็
หนีบอ้อยเนี่ย
อย่าลืมนะครับปีหน้าท่านยังมีโอกาสอีก ไม่ต้องถึงกับแย่งมงกุฎกันนะครับไม่ต้องถึงมาเกี่ยงกัน กรรมการเนี่ยผมกว่าจะคัดสรรเชิญบุคคลเหล่านี้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้น ให้เชื่อมือนะครับให้เชื่อความ
ในแอปฟ้าผมได้เป็นแฟนตัวยงเป็นการมองเห็นให้มานาสตอรี่อ๋อดีมากดีมาก
ยุติธรรมนะครับ
พอตอนนี้กรรมการกำลังดูลายอยู่ครับไม่ใช่ลายคะแนนครับตอนตัดสินไม่ได้ดูลาย ดูลายผลการแข่งขัน เราวันนี้เรามีชาวต่างประเทศเข้ามาอยู่ในงานเราหลายประเทศครับโดยประเทศเขมรนะครับวันนี้เข้ามาถึง3ท่านและชาวต่างประเทศจากเดนมาร์กนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการช้างที่มาซุ่มดูอยู่แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทั้งยูทูบเบอร์และก็ในสังคมชาวช้างเราเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ครับวันนี้อาจารย์อาจจะพูด สนุกสนานด้วยเกิดบรรยากาศเป็นกันเองนะครับสังคมพี่น้องชาวช้าง แต่ผมเห็นควานช้างนั่งอยู่บนคอช้างถือกับ
รองชนะเลิศ เลขที่หมายเลขที่5ครับ อันดับ5ครับ พลายพานทองครับ
พานทองนะครับพานทองได้ รองชนะเลิศนะครับ
พานทองเบอร์อะไร พานทองเบอร์19เบอร์19
นี่ครับ ได้รองชนะเลิศนะครับพานทอง
ชนะเลิศอันดับที่4ครับพลายป๋อง พลายเบียร์
พายเบียร์นะครับ
รองชนะเลิศ อันดับที่3ครับพลายตูลูครับ
พายตูรู อันดับ3
รองอันดับ ที่2พลายจันน้อยครับ
อันดับที่2จันน้อย
หมายเลข1ถึงหมายพลายชนะที่ชนะเลิศครับมาพลายเอกสิทธิ์ครับ
เอกสิทธิ์นะครับได้ที่1นะฮะ และรองอันดับที่1ครับเอกสิทธิ์ได้รางวัลที่1 นะฮะนู่น
ครับขออนุญาต เริ่มต้นที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 หรือว่าที่ได้ลำดับที่
งาเขาสวยนะเอกสิทธิ์อ่ะ
5 นะครับขอเชิญ พลายพานทองนะครับ ขอเชิญผู้แทนครับผู้แทนพลายพานทองครับ ช้างเชิญมาที่หน้าเวทีเลยนะครับเชิญครับ เจ้าหน้าที่เชิญถ้วยให้ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน พิทยาหอมไกรลาศครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัล ครับยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับขอเรียนเชิญคุณภาสพลกนิษฐสุดนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลนะครับ
อยู่ในช่วงของประกาศรางวัล นี่ครับ
ครับรองชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับ พลายป่องนะครับพลายป่องนะครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับเรียนเชิญนายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันโคชบาลแห่งชาตินะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลครับ
ตูรูครับทีนี้ รับรางวัลครับ
เชิญคุณหมอบนเวทีครับ
ครับวินาทีที่ พายตูรูรับรางวัล ตูรูนะครับรับ รางวัล รองชนะเลิศนะครับ
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ พลายพาตูลูครับ ขอบคุณท่านนายแพทย์ นายสัตวแพทย์ปรีชาพงษ์คำนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1เรียนเชิญท่านสมโรจน์ภูกิติเกษมครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลครับ
พรายเอกสิทธิ์ได้ที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นรางวัลรองชนะเลิศเนาะ
FC ช่างเหี่ยวครับ ยี่ ของบ่คือเจ้า
ครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับก็คือพลายจันน้อยครับ
นะครับแม่ให้ควรเสียแกนี่ก่อน สูงเลยคนสูงรอๆเลยไหนเสียงอยู่ไหน
เสียง <laughs> ขอเสียงด้วย <laughs> เดินได้นะครับ ท่าน
เดี๋ยวแวะไปจับก่อนตัวเมียเดี๋ยวค่อยดึงเอาทีหลัง
ทางนี้ครับ กล้องทางนี้ครับลุงวันเอาก่อนนะครับกล้องทางนี้นะครับ ขอบคุณท่านสมโรจน์ครูกิติเกษมนะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องช้าง นะครับที่กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลนะครับและถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ
ดูรางวัลที่หนึ่งฮะ
นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่พลายเอกสิทธิ์ครับ
นี่ครับรางวัลที่หนึ่งครับเอกสิทธิ์ฮะ
ช้างมาข้างหน้าครับช้างมาข้างหน้า
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ช้างงาม
บอกแล้วพี่แถบอย่าใส่แว่นตาบอกแล้ว
ช้างงามนะครับ พายเอกสิทธิ์นะ
ครับเชิญครับ
งาอุ้มบาท งาอ้อมจักรวาล
เชิญครับ
งาอ้อมนะ
พลายเอกสิทธิ์ครับรางวัลชนะเลิศถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ
สุดใจครับพี่แจ๊บสุดใจสุดใจพี่แจ๊บ
ครับขอบันทึกภาพด้วยนะครับ
สุดใจเลยพี่
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ทราบผลช้างพังที่ ผ่านการคัดเลือกและได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 3 2 และ 1 และรางวัลชนะเลิศที่จะได้ครองถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ
เรียงเงินครับเรียงเงิน ฟุกอีกแล้วฟุกอีกแล้ว
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เรียงเงินเรียงเงินฟุกบ่อยเกินหน้าตาเนาะ
ขออนุญาตยืนใกล้ๆกันครับช้างยืนใกล้ๆกันนะครับที่ได้รับรางวัลทั้ง5เชือกนะครับ เรียงตามลำดับเลยนะครับ รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศลำดับที่1รองชนะเลิศลำดับที่2รองชนะเลิศลำดับที่3และรองชนะเลิศลำดับที่4ครับ ครับยินดีด้วยนะครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้ง5เชือกนะครับรวมทั้ง เชือกอื่นๆด้วยนะครับที่วันนี้นะครับได้เข้ามาร่วมการประกวดช้างงาม สวยงามถูกใจทุกท่านแน่นอนนะครับ โอเคครับซ้ายหันเดินออกจากหน้าเวทีไปนะครับ
ต่อไปเป็นช้างพังนะครับหลังจาก ช้างงานะครับก็เอกสิทธิ์ได้รับรางวัลเนาะ
ช้างที่ได้รางวัลปีนี้นะครับคณะกรรมการบอกว่าปีหน้ามีสิทธิ์ เข้าประกวดอีกเช่นเคยนะครับต้องมาป้องกันแชมป์นะเอกสิทธิ์นะ
ที่หนึ่งได้เงินเท่าไหร่อ๋อ
โอ้สวยงามครับ <laughs> ครับต่อไปช้างพังครับ
ขอประกาศช้างที่เข้ารอบรับรางวัลนะครับ ห้ารางวัลนะครับ ขอเชิญช้าง พังคำพองครับ ช่วยตบมือให้เกียรติกับช้างที่เข้าส่งประกวดนิดนึงนะครับ พังบุญอุ้มนะครับ
อุ้มบุญมาแล้วฮะ
พังนิโคครับ
นิโคฮะ
ตัวต่อไป พังคำแสนครับ นะครับ 5 เชือกนี้ที่จะเข้า รับรางวัลแต่ว่าเชือกไหนจะได้อันดับ 1 2 3 4 นะครับอันดับ 5 นะครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 รองชนะเลิศอันดับ 3 2 แล้วก็รางวัลชนะเลิศนะครับ
กินมาตัวแตกเพื่องานนี้นะครับ
ครับผม อ๋ออีกเชือกหนึ่ง พังลำพูนครับขอโทษด้วย